เรารู้อยู่แล้วนะคะว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เราต้องร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็ต้องรวมแรงร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่ง เดี๋ยวนี้ ยิ่งพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ยิ่งเป็นเรื่องที่เราทุกคนควรช่วยกัน แล้วไม่ได้แค่เฉพาะโรงพยาบาลที่เอ่อเป็นอาคารตึกที่เราสร้างเฉพาะปีนี้ แต่ยัง เอ่อเขาเรียกว่ากระจายรายได้ไปอีก สิบเก้า โรงพยาบาลตามขอบประเทศ ซึ่งเอ่อจะได้ช่วยผู้ป่วยที่เกิดความฉุกเฉินได้ทันท่วงที ซึ่งอันนี้แอนคิดว่าเราช่วยเหลือคนที่เขากำลังขาดแคลนหรือเขากำลังต้องการ มันเป็นบุญอย่างที่สุดเลยนะคะ
อืม
ซึ่งซึ่งเราไม่ได้เอ่อเขาต้องการจริงๆ และเราได้ช่วยเขา
อืมแค่เหมือนช่วงนี้เราเหมือนหลังพักหลังจะเป็นแบบมาสายบุญ
เออแต่
ไปปฏิบัติไปสร้างนู่นสร้างนี่มาแบบจริงจังกับทางนี้เลยอะค่ะ
อืมก็พอดีพี่แอนป่วยด้วยนะคะ เป็นเป็นเหตุผลแรกเป็นเหตุผลแรกที่เราเริ่มตระหนักรู้ถึงความไม่แน่นอน
อืม อืม
ในหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ อย่างที่สองก็คือว่าพี่แอนได้เรื่องทูตสันติภาพด้วย เกี่ยวกับเอ่อศิลปินผู้ใช้ศิลปะสร้างสันติภาพ เป็นรางวัลของ ดับเบิลยู เอฟ เอฟ World Oscar Award แล้วรวมถึงเอ่อได้ทูตวัฒนธรรมของ เอ โอ แอล ก็เลย มาทำเกี่ยวกับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งก็ทำตรงนี้มากับรัฐบาลเอ่อแต่ละที่
อืม
นะคะ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่างานมันก็เลยตีกรอบให้เราทำงานเดินสายอยู่แต่งานแบบนี้
อ๋อ
อ่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพุทธบ้าง สันติภาพบ้าง
อืม
แล้วโลกมันเป็นแบบนี้ยุคสมัยนี้เนาะ
อืม
ดังนั้นแล้วมันก็จะตีกรอบให้เราเจองานแบบนี้อยู่ตลอด
เออ
ค่ะ ก็เลยเห็นพี่แอนเหมือนแบบร้องเพลงธรรมะ
เออ
ออกงานธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ถามเรื่องอาการป่วยนิดนึงพี่แอนตอนนี้คือมันรักษาแล้วมัน หายดีขึ้นหรือยังไงคะ
เอส แอลอีใช่ไหมคะเป็น
เอ่อ เอส แอล อี มันไม่หายขาดนะคะเพียงแต่ว่ามันสงบเป็นช่วงๆ
อืม ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับการพักผ่อน แล้วก็เราต้องพบแพทย์ตามที่หมอนัด แล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของเราทำงานเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเราทำงานเป็นหลัก
ค่ะ
เราหนักเกินไป เราไม่ได้ฟังร่างกายเลย
อืม
แต่ว่ามาปัจจุบันเราต้องเอาร่างกายเราเนี่ยเป็นใหญ่
อืม ค่ะ
แล้วการทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยเราก็ทำเพราะว่าเรายังรัก
อืม
แต่เราจะทำแบบถูลู่ถูกังแบบเมื่อก่อน
อืม
เพราะพี่แอนทำงานตั้งแต่ห้าขวบอะค่ะ มันไม่ได้พักจริงๆใน สามสิบ ปี
ค่ะ
จนจนพี่แอนค่อยๆแตะตีตัวออกไปอินเดียนั่นแหละ นั่นคือช่วงที่ได้ได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ แล้วก็ได้ได้พักบ้าง นั่นเป็นช่วงแรกของชีวิตที่ได้พัก
เห็นบอกว่าถ้าไม่หายเลยจะไม่กลับมาที่ไทย ตอนที่อยู่อินเดีย
ออมเป็นพี่แอนอะเป็นเป็นคาบเกี่ยวตอนที่เปิดอัลบั้มที่นู่น แต่หลังจากโควิดเนี่ยพี่แอนไม่ได้กลับไปเลย
อืม
เพราะว่าอาการมันเริ่มหนักขึ้นหลังจากที่ทำเอ่อลิเก The Musical ซีซั่นสองคือปี สองพันสิบแปด อันนั้นคือมันมันมันแย่จริงๆแล้ว และเราไม่สามารถทำงานต่อได้ โดยเฉพาะงานที่เซ็นสัญญาแล้ว งานที่เกิดขึ้นแล้ว แถลงข่าวแล้วที่มุมไบ ก็ต้องกลับกลางคัน พี่แอนทำงานให้ใครไม่เสร็จเลยอะ อย่างงานของคุณคุณทอสเนี่ย เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นอเมริกานะคะ ที่ทำงานวัฒนธรรมด้วยกันก็ไปถ่ายที่สุโขทัยกับเก่งด้วย
อืม
ก็ถ่ายไม่เสร็จ พี่แอนไม่สบายตลอด ดังนั้นการทำงานมันจึงไม่มีคุณภาพ
อืม
และเราไม่ใช่เราเกรงใจอ่ะ เพราะว่าเราเป็นคนสร้างงานด้วย เรารู้ว่าพองานมันออกมาแบบนี้เราเกรงใจไปหมดเลย
อืม
ทั้งผู้บริหาร ทั้งผู้ใหญ่ทางอเมริกา ทางอินเดียอย่างเงี้ย
อืม
ก็น่ารักมากๆ ส่งถึงไทย
อ๋อ
แบบกลับมาดูแลตัวเองก่อนดีกว่า เพราะเขาก็เห็นสภาพเราว่าเราแบบ
แสดงว่ามัน ไม่ไหว
มันบวมมากๆด้วยอาการที่เราต้องใช้สเตียรอยด์
แสดงว่า อืม
ผลข้างเคียงจากยาหลายตัว
ค่ะ
ซึ่งยาประจำที่เคยใช้เนี่ย พอช่วงร่างกายอ่อนแอมากๆ ก็แพ้จนเป็นผื่นไหม้
อืม
เนี่ยอย่างมันอย่างทำไมพี่แอนต้องแบบไม่ได้ใส่เสื้อเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่ามันยังเป็นช่วงที่เราต้องให้ยา และมันจะมียาบางตัวที่มันส่งผลให้ผิวเราไหม้ อ่าบางทีมันมันขึ้นมาถึงคอก็มี แต่ว่าก็เลยจำเป็นที่จะต้องแต่งแบบนี้อยู่ตลอด
เนี่ยมันทำให้เราเขาเรียกว่าเสียความมั่นใจไปบ้างไหมคะหลังก่อนนี้เราทำงานเราสามารถเต็มที่โชว์ได้แต่งตัวได้แบบอยากสวยแค่ไหนก็ได้
อืมใช่ใช่ สายสายสายแดนอยู่แล้วเออ
เออ
เสียมันมากกว่าเสียความมั่นใจนะ
อืม
มันเหมือนเราเสียชีวิตเก่าเราไปเลยอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่าต้องเข้าใจว่าโรคที่เป็นเนี่ย เราได้ยินฝังหัวมาตลอดว่ามันไม่หาย
อืม
แล้วโดยมากถึงแม้คนจะพูดว่าเดี๋ยวนี้การแพทย์เก่งแล้วมันก็รักษาได้เฉพาะบุคคล
อืม
มันไม่ได้หายทุกคนไง
ค่ะ
ดังนั้นพี่แอนก็ไปเรียนรู้ถึงคนที่เป็นใครที่เป็นแล้วเขาหายเขาปฏิบัติตัวอย่างไรเขาทำอย่างไร แต่พี่แอนน่ะตัดใจแล้ว
อืม
หายไม่หายก็ช่างตายก็ช่างแต่ว่า ถ้าเรากลับมายืนได้หรือเรายังมีชีวิตต่อทุกวันสำหรับพี่แอนเป็นพรหมด
อืม
ถือว่าทุกวันในชีวิตมันเป็นพรที่เรายังได้ชีวิตอยู่
ค่ะ
ดังนั้นมันจึงไม่ได้หวือหวาเหมือนช่วงเมื่อก่อนที่เรายังเป็นเด็กเนาะ
เออ
เคยปลงถึงขั้นแบบอยากจะ บวชไปเลยไหม
อยู่เหมือนบวชเลยตอนเนี้ยเหมือนบวชเลยทานอาหารก็ทานได้มื้อสองมื้อเพราะต้องคุมอาหารด้วยเพราะว่าเป็นกรดไหลย้อน